ชาวราศีพฤษภทุกท่านช่วงนี้เราก็กลับมาพบกันกับช่องของเรา อีกเช่นเคยวันนี้เราจะมาพูดมาคุย ถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนที่แล้ว นั้นรู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างๆนานารวมทั้งมีความสมหวังบ้างมีทั้งไม่สมหวังบ้าง ก็คละเคล้าปะปนกันสิ่งไหนที่ไม่ดีก็มีอยู่ในด้านสิ่งที่ดีก็มี ในช่วงก่อนนั้นถือว่าในแต่ละสิ่งที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นได้มีการบุกเบิกหรือว่ามีความมานะอดทน จึงทำให้ดวงชะตาของท่านได้ผ่านมาถึงจุดนี้ได้ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ เรามาดูในด้านของการงานกันว่าในช่วงก่อนนั้นท่านทำอะไร ไปสมัครงานอะไร ที่ไหนก็ไม่มีใครเขารับและไม่มีใครเขาว่าง จะทำให้ท่านนั้นว่างงานอยู่เป็นเดือนๆบางท่านนั้นได้งานมาก็มีเงินเดือนน้อย แทบจะไม่พอใช้จ่ายบางครั้งบางคราว ตัวของเราก็มีภาระ ที่จะต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวอีกหลายคนในช่วงนั้น ก็จะถือว่าจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จเงินทองก็ขาดกระเป๋าจะหยิบยืมกับใครหรือก็ยาก บางคนนั้นก็ไม่ยอมให้ เราเขายืมรวมถึงแม้กระทั่งเพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง ในช่วงก่อนนั้นเราจะขอยืมในเรื่องการเงินการทอง ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในสิ่งที่ดีๆในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของมรดกตกทอดอีกเช่นเดียวกัน เราจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จเงินทองถึงจะมีมรดกเข้ามาแต่เราไม่มีเงินทองจับจ่ายใช้สอยในช่วงนั้นก็ถือว่าขาดมือจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จแต่ ต่อจากนี้ไปชาวราศีพฤษภนั้น ดวงชะตาของท่านจะกลับฟื้นคืนดีขึ้นมาอีกในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีผลงานที่ดีโดดเด่น มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดการเงินการทอง ในช่วงนี้จะมีความดีเกิดขึ้น ผิดกับในช่วงก่อนนั้นท่านโดนเอารัดเอาเปรียบแต่ช่วงนี้ท่านจะมีคนให้เกียรติ ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับโรงงานบางท่านนั้นก็ จะมีโชคมีลาภได้เป็นผู้นำของคนในโรงงาน อาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืน ที่ดีบางคนนั้นก็ มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ โดยที่ท่านทำงานท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ยิ่งทำมาหากินท่านก็ยิ่งมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างมากมายการเงินการทองนั้นถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นท่านหาไม่ยาก การเงินการทองนั้นท่านจะได้ เป็นเงินหมุนเวียนอีกแต่หากท่านมีงานที่ท่านจะทำ มากมายในช่วงนี้มีทั้งงานดีงานเด่นบางท่านนั้นเป็นเจ้านายมีลูกน้องมีบริวารอีกเยอะแยะในช่วงนี้ลูกน้องก็ให้กำลังใจ และถ้าหากว่าท่าน ทำงานที่เป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะมีความ สำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านการค้าขายก็ถือว่า เป็นอาชีพที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ท่านจะลงทุนอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอเพราะว่าท่านทำงานที่ดีเงินจึงมีตามมาในช่วงนี้จึงทำให้ดวงชะตาท่านมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในช่วงของเดือนมกราคมนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจร จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีการดวงดีและมีการโดดเด่นในช่วงของวันที่ 14 จะมีดาวพระพุธ ดาวอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมี โชคมีลาภเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ การทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะมีงานทำที่ดีผิดกับในช่วงก่อนนั้นเป็นที่เรียกว่าฟ้ากับดินก็ว่าได้ในช่วงก่อนนั้นท่านจะเป็นคนอาภัพอับโชคทำอะไรก็ไม่มีโชคไม่มีลาภ แต่พอมาช่วงของวันที่ 14 ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานใกล้งานไกลท่านก็ทำได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี คนรักคนใคร่ก็ถือว่าดีในช่วงนี้ท่านทำอะไรเขาก็ให้กำลัง และให้กำลังใจกับตัวเรา เราจะหยิบจับอะไรเขาก็ให้เกียรติให้ กำลังใจเราช่วยเหลือเราในช่วงของการทำงาน เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาหารือได้ในช่วงนี้ถือว่าเนื้อคู่ของเรานั้นก็มีความสำคัญอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของคนโสดในช่วงนี้ท่านจะพบรัก ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดไม่มีแฟนท่านก็จะมีแฟนในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์ท่านก็จะพบรักที่แท้จริงชาวราศีพฤษภอาจจะได้มีการแต่งงานอยู่ร่วมกันก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการงานก็ถือว่า ชาวราศีกรกฎนั้นมีความโดดเด่น ในช่วงของ เดือนมกราคมนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นถ้าหากว่าท่านเป็น ทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมี เจ้านายให้กำลังใจและให้เกียรติกับตัวของท่านท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนมีคนนิยมยกย่องและเทิดทูนท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้น การทำมาหากิน ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้เงินทองนั้นจะถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงของเดือนมกราคมท่านจะหาง่ายหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านทำการค้าขาย ถ้าหากว่าค้าขายในช่วงนี้ก็จะขายดี ไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ท่านก็จะมีออเดอร์เข้ามาสั่งกันมากมายในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี การทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านไปติดต่อในเรื่องของการงาน มีการเซ็นเอกสารหรือว่ามีการเซ็นสัญญา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือจะเป็นการขาย ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น การเจรจาก็จะมีความดีและจะมีความเรียบร้อยเกิดขึ้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเพราะฉะนั้นชาวราศี กรกฎในช่วงนี้ จะมีแต่โชคมีแต่ลาภทั้งนั้น ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี การทำมาหากินก็มีโชคมีลาภในเรื่องของคู่ครองคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรท่านรีบทำได้เลยการงานการเงินนั้นจะมีการสอดคล้องเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันท่านก็อาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนอีกต่างหากในช่วงนี้บางคนมีโชคมีลาภ มาจากทางไกลมีคนมายื่นให้อันนี้ท่านรับไว้ท่านจะได้โชคได้ลาภที่เป็นก้อนอย่างดีในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ได้มากบางท่านนั้น ก็ได้น้อยแต่ก็ถือว่าท่านก็ได้โชคได้ลาภอีกเช่นเดียวกันบางคนนั้นได้มรดกตกทอด มาจากบรรพบุรุษอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาอีกในช่วงนี้บางคนก็ทำการค้าขาย ท่านก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายอะไร วัสดุก่อสร้างหรือจะขาย ของอื่นก็ถือว่าท่านขายได้ทั้งนั้นท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อมีเสียงในเรื่องของการทำมาค้าขาย อีกเช่นเดียวกัน เรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้างชาวราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนมกราคม ในด้านของสุขภาพและพลานามัย ในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องพบแพทย์บ่อยครั้งหรือว่ามีการเจ็บป่วยบ่อยครั้ง อาจจะต้อง ไปพบแพทย์หรือว่าไปหาหมอบ่อยท่านอาจจะเป็นโรคเก่าๆอาทิเช่นความดัน ไขมันเบาหวานอันนี้ย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่สูงอายุให้ระวังในเรื่องของการเดินการเหินอาจจะมีการยอกหรือว่าอาจจะมีการปวดหลังปวดเอวปวดไหล่เกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา นึกถึงเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมา นึกถึงงานก็ให้ท่านมีงานดีๆมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านหลายช่องทางก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว ก็จงกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี